ไปเมื่อก่อนได้ปลาเยอะไหม
ปลามันเยอะแต่ว่าเราคือมันไม่ได้ติดไปอะไรไงเที่ยวเฉยๆ แล้วเขาโอเค
ก็แบบคราวก่อนนะ
ฮะ
คราวก่อนที่เอาไอ้อวนไปลงอะไปกับไอ้ตาอะไรอะ
เออ
ญี่ปุ่นนั่นแหละชื่อตาอะไรวะ
เออ ชูมันเนี่ยนักเกาหลี
เออนักเกาหลีโอ้โห
สุดยอดคนนางไปแต่ก็ยากกันก็มีเดี๋ยวนี่ก็บอกเนี่ยเขาหาปลาเนี่ย ที่ไปเที่ยวป่าอะไรนี่ก็มีบน
โชว์ได้โชว์ได้โชว์ได้ ไอ้นิวโชว์ได้ ได้เป็นยังไงครับ ยิงมาใครยิงครับ
พี่เฉิงก็ด่านได้นะแน่
ฮะ
พี่เฉิงนั้นมันด่านถึงด่าน
ไอ้ยิงยิงยิงไม่ยิงหัวมันก็ไม่มันก็ตายอ่ะเนี่ย
ตายที่ไม่เละแล้วโดน เข้ามาตัวเดียวเลย
โชว์ได้โชว์ได้เฮ้ยมึงอยู่เป็นวิดีโอ มึงเดินทำเหี้ยอะไรเนี่ย